เครื่องมาอ่ะเครื่องมาเร่งเครื่องเร่งเครื่อง เร่งเครื่องมาเร่งเลยเร่งเลย ไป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 เติมเครื่องแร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 ง ไปไปไปโอเคไปเลยครับ ค่อยๆแต่งเครื่องไปค่อยๆแต่งไปโอเค ค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเล่นเหมือนกันเลยกับที่เราบินนั่นแหละ ไปยืนแข่งขาดิ ยัก โอเคตอนลงเราลงเหมือน low pass นะค่อยๆเลียพื้นมาให้ low แบบ low pass นั่นแหละ เดี๋ยวลองดูรอบนี้วนไปก่อนแล้วเข้ามา เข้ามาแล้วก็เบาเครื่องให้เข้ามาแล้วเหมือน low pass เครื่องเข้ามาเลยปลายที่ผมยืนนี่แหละ ค่อยเติมเครื่องมาค่อยๆเติมเครื่องมา เข้าหน้าให้ตรงเออเติมเครื่องมาลงมาเรื่อยๆครับไม่เป็นไร ลงมาเรื่อยลงมาเรื่อยๆ เติมเครื่องมาหน้าเติมเครื่องเติมเครื่องเติมเครื่องพอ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 หย่อนลงหย่อนลงหย่อนลงแต่พื้นแล้วไป โอเค สุดยอดมากสุดยอดมาก ยอดสุดยอด
อ่า เป็นยังไงบ้างครับ เป็นไงบ้าง
โอ้ยครั้งแรกเลยครับผม มาจับทีละกูก็ให้ first flight เลยครับ <laughs> เยี่ยมครับเยี่ยมเหมือนขี่เครื่องบินเลยครับ
เป็นไงได้ feeling มันต่างกับเอ่อ foot rod ยังไงเท้าอะวิ่งเท้า
มันก็เหมือนไอ้ขี่เครื่องบินเลยครับผม
เออ
ขึ้นง่ายด้วยครับ ไม่ต้องวิ่งสบาย
สุดยอดสุดยอด ลองดูไหม หึไม่ลอง เอาไว้ก่อน
มาเหลือผมที่นี่เหลือผม
อ๋อโอเคครับ เอา